สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมพี่นาย KORAT อีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Roblox ปลูกผัก Grow a Garden นะครับทุกคนมาแต่วันนี้พี่จะพาทุกคนมาขายสัตว์เลี้ยงที่พี่มีทั้งหมดเลยนะทุกคนเว้ยสะดุด พี่จะมาขายสัตว์เลี้ยงที่พี่มีทั้งหมดเลยนะครับทุกคนมาโอ้โห ดูซิว่ามันจะได้สักกี่บาทนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยพี่เหลือไข่อยู่3ใบนะครับที่ยังไม่ได้เปิดจัดไป ตัวอะไรครับทุกคน ไหนอ่ะ อ๋อหมาครับทุกคนโอ้โห หมาพี่มีโคตรเยอะอะทุกคนโอ้โหได้หมาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่จะเปิดอีก2ใบนะครับทุกคน เปิดมาหน่อยสิอีก2ใบ ยังไง เจ้าไข่สีทองนะครับมูลค่า1 ล้านนะครับทุกคน ได้อะไรวะปลาดาวอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหทำไมพี่ได้แต่ปลาดาววะถามจริงโอ้โห จะรั่ว ได้แต่ปลาดาวอ่ะทุกคน มา พี่มีสัตว์เลี้ยงประมาณพี่ว่าน่าจะถึง10ตัวนะครับทุกคน แต่ตัวที่พี่หวังผลที่สุดนะเดี๋ยวพี่เปิดอันนี้ก่อน ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ทำไมไม่ออก ออกมาหน่อยสิ เพื่อน มึงพร้อมจะฟักแล้วหรือยัง ทำไมไม่ติดติดแล้วทุกคน ตัวนี้ได้แล้วทุกคน อึ๊บ หมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยได้แต่หมาหมาพี่โอ้โหมี5-6ตัวได้มั้งเนี่ย โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะมาขายสัตว์เลี้ยงมาพี่จะขายหมาเลย พี่จะขายก่อนเลยตัวแรกนะครับทุกคนดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เอ๊บ โอ้โห เท่าไหร่วะพี่มองไม่ทันแต่น่าจะหลักพันหรือเปล่า ตอนนี้พี่มีเงินอยู่735ล้านนะครับทุกคนพี่จะมาขายสัตว์เลี้ยงของพี่ทั้งหมดดูซิว่าจะได้กี่พันล้านนะครับทุกคนมาดูกัน ตัวที่พี่คาดหวังมากที่สุดนะครับทุกคน คือ เจ้านกยุง มาแต่ตอนนี้พี่มีหมาละ ขอขายหมาอีกตัวหนึ่งก่อน เท่าไหร่วะทุกคนเมื่อกี้หมื่นเปล่าวะ เหมือนหมื่นนะ เดี๋ยวหาก่อนทุกคน สัตว์เลี้ยงที่มีอะไรบ้างวะ วันนี้จะขายให้หมดเลยนะ โอ้โหเจ้าผึ้งน้อยไม่อยากขายเลย ไม่อยากขายเลยแต่วันนี้พี่ต้องทำเพื่อ challenge พี่มา จัดไปทุกคนผึ้งน้อยเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ผึ้งน้อย เท่าไหร่วะทุกคน น่าจะหลักหมื่นอะโอ้โห ทำไมมันถูกจังหวะ ผึ้งพี่มันเลเวลเท่าไหร่วะน่าจะเลเวล15 16นี่แหละ สงสัยเลเวลเรายังต่ำเกินไปนะครับทุกคน มาต่อไปพี่ปาดาว พี่ปาดาวได้เท่าไหร่ไหน โชว์ skill อ้าวเพื่อนกูมาขอผึ้งซะละ เพื่อนกูมาขอผึ้งทุกคนเพื่อนมาขอผึ้ง <laughs> โอ้ คือผึ้งเราไม่มีผึ้งเรามีตัวเดียวครับทุกคน ต้องให้ดาวไปอีก อ่ะกูให้ปลาดาวก็ได้อ่ะ เขามาขอไหนๆเราก็จะขายแล้วเราให้เพื่อนไปสักตัวคงไม่เป็นไร อ้าวไม่เอาอีก กูให้ปลาดาวเอาไปละ ให้ปลาดาวจะเอาผึ้งอีก บอกก่อนผึ้งไม่มี เนาะผึ้งหมดแล้ว โอ้เพื่อนจะเอาผึ้งทำไมวะทุกคนผึ้งมันดีเหรอครับ ฮะ เราบอกเพื่อนไปแล้วนะครับว่ามันหมดแล้วครับผมมีตัวเดียวนะครับทุกคนถ้ามีก็จะให้เขาแหละแต่มันมีตัวเดียวไงจะทำไงอ่ะ มีตัวเดียว มาเรามาทำ challenge กันต่อทุกคน อุ้ยหมาน้อยตัวนี้พี่ว่าหลักพันอ่ะพี่บอกเลย มันน้อยเกินไปนะครับทุกคน ได้เปล่าถึงเปล่า หลักพันแหละทุกคน คือเอาง่ายๆเลยทุกคนจะได้ดูราคาสัตว์เลี้ยงด้วยว่าสัตว์เลี้ยงน่ะเลเวลประมาณ7 8 9 10 ถึง 16น่ะ มันจะอยู่ประมาณเนี้ยหลักพัน เพื่อนผมแม่งเล้าหรือชิบหายเลยครับทุกคน จะรั่ว โอ้ย จะเอาไปทำไมวะผึ้งอ่ะฮะ บอกว่าขายไปแล้วขายไปแล้ว มาทุกคน มาดูสัตว์เลี้ยงของพี่ตัวต่อไปนะครับทุกคน อ้าวเมื่อกี้พี่เอาอ๋อหนูอุ้ยหนูได้ดีนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เท่าไหร่วะ หนูหลักหมื่นเปล่าวะแต่หนูมันตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับทุกคนมันได้หลักหมื่นเลยเหรอ เอาเพื่อนกูไม่ยอมจบอีกครับทุกคน <laughs> จะเอาผึ้งขายผึ้งทำไมก็ทำไมอะก็ผึ้งเราจะขายอะทำไมอะ ยังจะมาถามอีกขายผึ้งทำไม พี่ขายหมาก่อน ขายหมา ยังไง ได้เท่าไหร่ครับทุกคน หลักพันแน่นอนอ่ะสุนัขอ่ะพันหลักพันแน่นอนทุกคน พี่จะขายทั้งหมดเลย ไม่ไหวจะเลี้ยงแล้วเยอะจัด <laughs> มา เหลืออะไรเดี๋ยวพี่ดูก่อนเหลืออะไรทุกคน เฮ้ยตัวนี้ เต่าทากว่ะทุกคน หอยทากไม่ใช่เต่าทากมันคืออะไรวะเต่าทาก <laughs> มันคือหอยทากทุกคน ดูหอยทากแล้วได้เท่าไหร่วะ หอยทาก โอ้โหได้เท่าไหร่วะทุกคน โอ้ได้เป็นล้านเลยวะทุกคน หอยทากได้เป็นล้านเลยวะ อุ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคนหอยทากได้เป็นล้านเลยนะเมื่อกี้เนี้ย สุดจัด เดี๋ยวนกสีชมพูเขาเรียกนกอะไรทุกคนเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะเดี๋ยวพี่จะขายหมาก่อน ขายสุนัขก่อนทุกคน สุนัขมันหลักพันน่ะ ขายไว้ก่อนแล้วสุนัขมีเยอะด้วยดิประเด็นน่ะ เดี๋ยวพี่ขายสุนัขไปก่อน พี่จะถึง800 ล้านไหมวะทุกคนเอาจริงๆ เหมือนจะได้แค่หลักสิบอะ ดูหมาตัวนี้จะได้เท่าไหร่ ก็ยังได้ถูกอยู่ดีทุกคน คือถูกจัดเลย กระต่ายมาเดี๋ยวขายกระต่าย กระต่ายน่าจะหลักพัน กระต่ายก็น่าจะหลักพัน ได้อะไร ไหน เห็นไหมครับทุกคนกระต่ายก็หลักพันอยู่ดีครับ เหลืออะไรอีกบ้างเนี่ยมันจะหมดแล้วนะทุกคน เฮ้ยมันจะหมดแล้วพี่ยังได้ กี่ล้านเนี่ย เพิ่งได้มา7 ล้านเองว่ะ แล้วหมา อีกแล้วหมาโคตรเยอะทุกคน โห หมา ตัวเล็กงี้หลักพันแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วง ได้เท่าไหร่ 6-7 พัน 5,000 เท่าไหร่ ประมาณเนี้ย ไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> อะไรวะ ใกล้หมดหรือยังไอตัวกิ๊กก๊อกเนี่ย ใกล้หมดหรือยังอ๋อเหลือกระต่ายอีกกระต่ายเท่าไหร่ 7,000ได้ไหมกระต่ายน่ะ กระต่ายเท่าไหร่กระต่าย 7,000 7,700ตามคาด มา เหลืออะไรอีกวะทุกคน พี่ใกล้หมดหรือยัง โอ้เหลือนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศมันแรงนะทุกคน คือตอนเนี้ย พี่เพิ่งได้มาแค่7 ล้านเองนะครับทุกคนเนี่ยสัตว์เลี้ยงพี่จะหมดละได้มาแค่7 ล้านเอง น้อยจัดๆอะไรวะ เฮ้ย ดูดิ คือหมานี่หลักพันหมาหลักพันหมดเลย อะไรวะหมดแล้วเหรอ เอาดี หมดจริงดิ โอ้เหลือ โอ้โหเหลือคราวนี้เหลือแต่ ตัวที่เราคาดหวังแล้วเหลือแต่ตัวที่พี่คาดหวังแล้วว่ะทุกคน โอ้โห ตัวที่พี่คาดหวังคือ นกกระจอกไอ้ไม่ใช่อะไรวะเดี๋ยวนกยุงนะครับทุกคนนกยุงกับคิงคองนะเว้ย เดี๋ยวพี่จะมาขายนกกระจอกเทศก่อน นกกระจอกเทศได้ แสนไม่ถึงเหรอวะนกกระจอกเทศอะถามจริงตัวใหญ่นะเว้ยเนี่ย เท่าไหร่วะทุกคนถึงแสนเปล่าวะ เฮ้ยน่าจะถึงวะ ไม่ใช่วะไม่ถึงวะทุกคน ไม่ถึงว่ะเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหม ตัวนี้น่าจะแพงใช่ไหม พี่ว่าน่าจะแพงว่ะเนี่ย นกสีชมพูเนี่ยนกอะไรวะ พร้อมไหมยังทุกคนมา นกสีชมพู เท่าไหร่เอ่ย ไหน น่าจะแสนได้ไหมเมื่อกี้น่าจะมีหลักแสนหรือล้านวะพี่มองไม่ทัน <laughs> แต่ตอนนี้พี่ ขายไปแล้วได้มาแล้ว8 ล้านนะครับทุกคน ตอนนี้พี่ได้มาแล้ว8 ล้านมา และเซตสุดท้ายของเราครับทุกคน2ตัวนี้แหละ โดยเฉพาะตัวนี้เลยเนี่ยโอ้โหเจ้าพญานกยุงครับทุกคน ทุกคนว่ามันจะถึงล้านไหม ใครคิดว่านกยุงแพงสุดและถึงล้านคอมเมนต์บอกพี่หน่อย มายังไงคิงคอง คิงคองก็น่าจะได้ล้านมันไม่ถึงล้านเหรอวะถามจริง มาแต่พี่จะปล่อยเจ้านกกระจอกเทศไปก่อนนะครับทุกคน เจ้าสองตัวนั้นพี่จะเอาไว้ชุดสุดท้ายมา ได้เท่าไหร่ครับ ไหน มาหลบพี่หน่อยน้องไม่ต้องมาขอไม่ให้ มา ได้เท่าไหร่ ไหน เท่าไหร่ทุกคน อึ๊บ ตัวเลขพี่มันมองไม่ทันตลอดเลยทุกคนเฮ้ยน่าจะถึงล้านว่ะเมื่อกี้ใช่ไหม ถึงล้านไหมวะไม่ล้านก็แสนนะครับทุกคนเพราะตอนนี้มันมี มันขึ้นมาอีกล้านแล้วใช่ไหม โอ้เอาเรื่องอยู่ ใช่ป่าวะกูตาลายป่าวะ <laughs> ใช่ไหม ยังไม่ถึงคิวเจ้านี่ทุกคนมา ไหนอะ มาทุกคน พี่พร้อมแล้ว อุตส่าห์ได้คิงคองแต่วันนี้ฉันต้องมาทำภารกิจขายแกว่าเจ้าคิงคอง ล่ำลากันแค่นี้แหละโอ้โห1 ล้านได้ไหมทุกคนตัวใหญ่มากนะเว้ยเนี่ย หรือมันยังไม่ใหญ่เต็มที่วะ ปะมาเท่าไหร่คิงคอง คิงคองยักษ์วะขาให้ได้ไหม5 ล้านไปเลย ไหน ไหน โอ้โหได้เท่าไหร่วะทุกคนโอ้โห โอ้โหอย่าบอกว่าหลักแสนได้ไหมเมื่อกี้นะทุกคนโอ้โหยังกากว่า กิงของมันตัวโคตรใหญ่อะได้ไม่ถึงล้านว่ะทุกคน มาแล้วนี่คือสุดท้ายของสุดท้ายแล้วพญานกยูงพี่สีเขียวอลาม ขอ1 ล้าน1 ล้านยังถูกไปอ่ะพี่ว่านะ มายังไง พร้อมยัง พร้อมยังทุกคน โอ้ยไม่อยากขายเลยพี่จับกี่ทีมจะได้นกยูงวะเนี่ยโอ้โหมา เอาจริง เฮ้ย มา เท่าไหร่ เท่าไหร่ทุกคน โอ้โห เมื่อกี้น่าจะได้ล้านหน่อยๆครับทุกคน แต่ก็โอเคนะมันก็ถือว่ามันก็แพงที่สุดแล้วแหละใช่ไหมทุกคนโอ้โหแล้วดูโอ้โหดอกไม้อะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้โหมันต้องปลูกยังไงมันจะได้ใหญ่ขนาดนี้วะทุกคนโอ้โห มา300 ล้านนะครับทุกคน โอ้ยกลับบ้านมาแบบเหงาๆครับทุกคนไม่มีแล้วหมูหมากาไก่ <laughs> กูขายหมด มา มันไม่เหลืออะไรแล้วไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวพี่ลองเก็บผลไม้ก่อนทุกคน เฮ้ยมีอะไรให้เก็บบ้าง อะไรมันเก็บได้บ้างทุกคนมันติดหัวใจหมดเลยเนี่ยโอ้ย มีคนมาคอมเมนต์พี่บอกว่าให้เรากดย้ำเหรอ เอารูปหัวใจมากดปลดล็อกมันเหรอ เดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะ แต่ตอนนี้พี่เก็บก่อนรัวก่อนขอรัวก่อนอะได้เท่าไหร่สักหมื่นได้ไหมอะถึงหมื่นเปล่า ดูดิไอ้ลูกส้มๆนี่ก็อยากเก็บได้แต่คลิปที่แล้วยังเก็บไม่ได้เลยทุกคนอะไรวะ โอ้โห ดูดินี่เนี่ยไอ้ลูกเนี่ยโอ้โหเหลืองแสงเนี่ยพี่ว่ามันต้องได้หลายบาทว่ะ แต่พี่เก็บไม่ได้ไงประเด็นน่ะโอ้โห จะรั่ว โอ้ ดูดิ สีแดงสดจัด ประหลัดบอก โอ้โหไอ้กระโดดเก็บได้หรือเปล่าวะน่ะเหมือนมันได้นะทุกคน ไปมา รอบสุดท้ายขายผลไม้ทุกคน เท่าไหร่เบบี้ ปึ๊บ ตอนนี้พี่มีเท่าไหร่ มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ได้ขายสัตว์เลี้ยงของพี่ไปหมดแล้วนะครับทุกคนพี่จะมารวมเงินที่พี่ขายสัตว์เลี้ยงไป10กว่าตัวว่าได้เท่าไหร่นะครับทุกคน ตอนแรกพี่มีอยู่735ล้านนะครับทุกคนแต่ตอนนี้พี่มีอยู่746ล้านเท่ากับพี่ขายสัตว์เลี้ยงได้11ล้านเท่านั้นเองนะครับทุกคนโคตรถูกอะบอกเลย สัตว์เลี้ยงพี่โคตรเยอะแบบโคตรแบบโอ้โหพรีเมียมอะแต่ว่าพี่ขายได้แค่11ล้านมาทุกคนกากจัดอะโอ้โหมีใครทายถูกไหมมีใครคาดเดาถูกไหมว่ามันจะประมาณเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนโอ้โหได้แค่11ล้านโอ้โหสัตว์เลี้ยงพี่หมดแล้วตอนนี้พี่ไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วพี่ต้องไปหาสัตว์เลี้ยงใหม่แล้ว คลิปหน้าพี่จะมาทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่ไว้ด้วยแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บ